บอกให้ตัดเล็บ ก็บ่ยอมตัด หวงคัก เฮ้ยเนาะ เล็บก็ยาว ว่าแล้วทำเป็นเฉย ว่าแล้วทำเป็นเฉยนะ อ่ะ ขอดูมือหน่อย ขอดูมือหน่อยสิเนี่ย เล็บยาวมากเลยเนี่ย ไหนดูสิ นะ ไหนดูสิ นะ ดูเล็บสิ <laughs> หายใจ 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 <laughs> ไหนขอดูเล็บหน่อย เล็บหน่อยสิ ขอดูเล็บหน่อย ขอดูเล็บหน่อย ไหน ขอดูเล็บหน่อย <laughs> อ่ะ จับมือหน่อย อ่ะ จับมือหน่อย อ่ะ จับมือกันหน่อย อ่ะ จับมือเฉยๆ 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 จ้า <laughs> ถุงเงินเจ๋อ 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 ถุงเงินดู ในวันที่ฝนตก ตัดเล็บก็ไม่ได้ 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 อ่ะ คันหู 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 โอ้ย เล็บยาว อ่ะ เล็บยาว เล็บยาวแล้ว ตัดเล็บไป ตัดเล็บเลยไป ตัดเล็บ ตัดบ่ ตัดเล็บหน่อยค่ะ ตัดเล็บหน่อยค่ะ ขอดูมือหน่อยค่ะ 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 อ่ะ ยกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น <laughs> ตัดเล็บไป ตัดเล็บไป ตัดบ่ ฮะ ตัดบ่เล็บนะ หูนะ ฟัง ฟังในหูนะ ฟังนะ นั่นน่ะ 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 ตึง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  ทำเป็นหันหน้าหนี ทำเป็นหันหน้าหนี โป๊ะเชะ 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 บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ ยกมือบ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ <laughs>